ขยันเที่ยวชาแนลนะคะ คุณผู้ชมดูวันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางให้บอนสีนะคะ นี่มีหลากหลายสีสันเลยค่ะ คุณผู้ชมดู มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย คือกระถางเขาเล็กไปนะคะ พอกระถางเขาเล็กแล้ว การหาอาหารของเขาก็จะได้ไม่เต็มที่นะคะ คุณผู้ชมค่ะเขาก็เลยโย่งนะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสอพิญญานะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ อันนี้ก็จะเป็นสักกานิมิตนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นลูกของเจ้าวังสีเปรอะนะคะ คุณผู้ชมดู สีสันของเขาก็จะงดงามประมาณนี้เลยเนาะ หลากหลายค่ะ คุณผู้ชม อันนี้หนูจำไม่ได้นะว่าเขาชื่อว่าอะไรนะ แต่สวยนะเนี่ย สวยมากจำไม่ได้ว่าเขาชื่อว่าอะไร อันนี้ก็จะเป็นฮองเฮานะคะ คุณผู้ชมคะ อันนี้ก็จะเป็นถ้าจำไม่ผิดหน้า น่าจะเป็นขุนแผนนะต้นนี้นะ ขุนแผนนะคะ ขุนแผนเนี่ยเขาจะคล้ายๆกับอ่าเงินแสนนะคะ คุณผู้ชมดู อันนี้ก็จะเป็นไก่สุดสงวนนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ มีเยอะค่ะคุณผู้ชม ก้านเขาโยงโย่งโย่งทั้งนั้นเลย ดูอันนี้ก็จะเป็นเรือนหลวงนะคะ นี่จะเปลี่ยนกระถางให้เขา มีหลากหลายสีสันเลยค่ะ คุณผู้ชมขาดูสวยมาก มาเปลี่ยนกระถางกันค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นไอ้ไอ้เจ้าจักรพรรดิหน้าชมพูนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเรือนหลวงนะคะ คุณผู้ชม สีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดู สวยมาก มาเปลี่ยนกระถางให้กันให้เขากันค่ะ คุณผู้ชม ดูอันนี้สวยค่ะ คุณผู้ชมดู สวยมากอันนี้ งามๆเลย เขาเรียกว่าเรือนหลวง สีสันก็จะสดสวยงามแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เรามารวมกอกันนะคะ อันนี้ไอ้สร้อยสังวาลกับไอ้สร้อยสังวาลกับอะไรนะกับกับลูกไม้นะคะ คุณผู้ชมคะนี่ เราเอามารวมกอกันนะคะ คุณผู้ชม ก็มาดูอันนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้เราก็มารวมกอกันนะสองต้นนะเนี่ยสองต้นเอามาใส่ในกระถางเดียวกันนะคะ คุณผู้ชม นี่ อันนี้ก็เป็นเจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดินี่จะเป็นบอนก้านยาวนะคะ คุณผู้ชม ใบใหญ่ก้านยาวหน้าชมพูนะคะ เนี่ย ก็จะมารวมกอกันสองต้นนะคะ คุณผู้ชมในกระถางเดียวกันเนาะอันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้เปลี่ยนให้เขาเสร็จแล้วนะ อันนี้หนูจำไม่ได้นะว่าเขาเขาเป็นเป็นลูกไม้นะ แต่จำไม่ได้ว่าเป็นลูกไม้ของอะไรนะคะ คุณผู้ชมนี่ เปลี่ยนกระถางให้เขาแล้ว สีสันของเขาจะสวยประมาณนี้เลยคุณผู้ชมดู สวยมาก สวยงาม อืม อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนกระถางให้เขาเหมือนกัน อันนี้เป็นเงินแสนนะคะ คุณผู้ชม เงินแสน สีสันของเขาสวยมากเนาะดูดิ หวานแหววเลยสีของเขานี่ คนไหนยังไม่มีก็หาสะสมนะ คุณผู้ชม สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ก็มาเปลี่ยนให้เขาแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะตัดใบเขาทิ้งนะคะ คุณผู้ชม จะตัดใบเขาทิ้งเลยให้เขาแทงออกมาใหม่นะ อันนี้เป็นไก่สุดสงวนนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นบอนก้านยาวนะ ก้านยาวใบใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะตัดใบเขาทิ้งแล้วให้เขาแทงสวยจริงค่ะ
นี้ยอดออกมาใหม่
คุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นลูกเจ้าวังนะคะ บอนหน้าเปรอะนะคะ เหลือต้นเดียวนะคะ คุณผู้ชม นี่เพิ่งเขาแทงหลอดออกมาใหม่สวยงามมาก คุณผู้ชมดูดิ บอนเหลืออยู่ต้นเดียวนอกนั้นขายไปหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะดู สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ก็สวยค่ะ คุณผู้ชมคะ อันนี้เอารวมกอเลยนะเนี่ย รวมกอกับไอ้นี่เลยนะ เอารวมกอกับเศรษฐีสุพรรณเลยนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยก็ก็คือจะขายขายยกกระถางเลย คือสองต้นในกระถางเดียวกันเลยนะคะ คุณผู้ชม รอให้เขาโตกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเราก็มาแบ่งปันกันนะ ให้เขาโตอีกนิดนึงนะคะ คุณผู้ชม สวยๆแบบนี้เลย นี่ก็ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ เปลี่ยนกระถางให้หมดเลย อันนี้จะเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่เลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้มันกระถางหกนิ้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่แปดนิ้วเลยนะ ให้เป็นเป็นเป็นเอกก็ฟอร์มกอเลยนะคะ คุณผู้ชม ดู ใหญ่มาก อันนี้สวยมากดูดิ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ต้นนี้เป็นลูกไม้ อันนี้ลูกทาสนะคะ ลูกทาสหน้าชมพูนะคะ คุณผู้ชม ลูกไม้นะ ลูกไม้ ลูกทาสหน้าชมพูนะคะ คุณผู้ชม สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดูงามมาก อันนี้ กอใหญ่มากนะคะนี่ ก็จะมาแต่กระถางใหญ่นะคะ คุณผู้ชม มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่า อ่า หลวงปู่ทิมนะคะ คุณผู้ชม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คุณผู้ชมนี่ดูใบใหญ่มาก นี่ อ่า สูงมากนะคะ คุณผู้ชม สูงเลย เลยหัวเข่าขึ้นมาอีกนะคะ คุณผู้ชมดู อันนี้เดี๋ยวถ้ามันแข็งแรงแล้วเดี๋ยวหนูจะเอามาตั้งโชว์ข้างนอกนะคะ คุณผู้ชม ดูแต่ละใบสวยงามมาก เปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะ จากหกนิ้วเป็นแปดนิ้วนะคะ คุณผู้ชม ดูสวยมากๆเลย อันนี้ดู หลวงปู่ทิมนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็มาเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าธาตุบางแก้วนะคะ คุณผู้ชม ต้นนี้แต่ทำไมใบเขาเป็นสีเหลืองไม่รู้ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมดู สวยค่ะ คุณผู้ชมดูหน้านี้ คนจะเล่นกันเยอะนะคะ นี่หน้านี้คนจะเล่นกันเยอะนะคะ คุณผู้ชมดู ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม สวยงามมาก บอนสีที่น่าสะสม อันนี้สูงเลยหัวเข่ามานะคะ คุณผู้ชม นี่ จะเอา จะเอาไว้ตั้งโชว์ข้างนอกนะคะ ก็เลยจะเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ นี่ สวยงามมาก อืม ค่ะก็หลังจากที่พามาดูบอนสีสวยๆของขยันเที่ยวชาแนลแล้วนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า <laughs> ปิดคลิปเลยพ่อแล้วก็ถ่ายรูป